ลัคนาราศีเมษ Aries ลัคนาหมายถึงสภาวะแวดล้อมสิ่งที่ล้อมรอบของเจ้าชะตาสภาวะที่ปรากฏแก่สายตาคนรอบข้าง ราศีเมษเมษแปลว่าแกะจึงใช้รูปแกะเป็นสัญลักษณ์แทนราศีเมษ ราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟแน่นอนว่าไฟเป็นยังไงนะไฟก็ต้องร้อนสิร้อนนนมากร้อนนนหมายไฟให้ความร้อนไฟให้พลังงานไฟให้แสงสว่าง ฉะนั้นชาวราศีเมษก็จะมีความกระตือรือร้นมีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นนั่นก็จะหมายความคนราศีเมษนี้จะมีความกระตือรือร้นจะเป็นคนติดเกรดเข้มแข็งค่อนข้างตรงรุนแรงรวดเร็วตามคุณสมบัติของธาตุไฟ แต่ราศีเมษเป็นราศีไฟต้นธาตุ ต้นธาตุไฟต้นหมายถึงมากก่อนแรกก็จะหมายถึงปริมาณมากแน่นอนว่าไฟก็จะร้อนมาก ถ้าเป็นพลังงานก็จะมีกำลังมาก หากเป็นแสงสว่างก็จะมีแสงสว่างค่อนข้างมากตามลักษณะของราศีไฟต้นธาตุ ไฟที่ราศีเมษจะเป็นไฟโหมแรงมากๆก็ยิ่งทำให้รู้ว่าคนลัคนาราศีเมษ เป็นคนกระตือรือร้นมากทำอะไรรวดเร็วมากทำอะไรก็จะโหมโหมรีบทำและค่อนข้างตรงรวดเร็วรุนแรงไม่ซับซ้อน ตำนานตามทักษะอังคารถูกสร้างจากควายตัว แล้วนำมาหลอมรวมกันเป็นพระอังคารจึงทำให้อังคาร มีพละกำลังมากมีความอดทนสูงบากบั่นตรากตรำเกินกว่าใครชอบความอ่อนโยนไม่ชอบถูกบังคับควบคุมมีสัญชาตญาณแห่งการต่อสู้ และการป้องกันตัวสูงชอบอยู่รวมเป็นกลุ่ม ราศีเมษเป็นราศีที่มีดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนเกษตร ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม ธรรมชาติของลมจะสภาวะไม่นิ่งมีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอจะให้นิ่งก็นิ่งไม่ได้ไม่แน่ไม่นอนเปลี่ยนผันได้ง่ายผันผวนผันไปผันมากฉับพลันลมจับต้องไม่ได้แต่รู้สึกสัมผัสได้ลมจะผันแปรรวดเร็วถ้าเป็นคนก็จะทำอะไรรวดเร็วเป็นคนกระตือรือร้นมากไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอนไม่ใคร่อยู่นิ่งๆคล่องแคล่วว่องไวไร้ระเบียบไร้กฎเกณฑ์บังคับไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงตามสภาวะธาตุลม เราก็จะรู้ว่าดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมครองเกษตรเจ้าเรือนราศีเมษ เราจึงรู้ว่าคนลัคนาราศีเมษ เป็นคนมีพลังงานงานสูงมากเป็นคนทำอะไรผันไปผันมารวดเร็วว่องไวมากเข้มแข็งพรวดพราดและเอาแน่เอานอนไม่ได้กระตือรือร้นมากโคตร active กระฉับกระเฉงกล้าลุยกล้าสู้ไม่ค่อยอยู่นิ่งมีความเป็นอิสระสูงเคลื่อนไหวอยู่เสมอตามคุณสมบัติของธาตุลมต้นธาตุ เราก็ทราบว่าชาวราศีเมษจะทำนู้นทำนี่อยู่ไม่นิ่งจะให้นิ่งก็นิ่งไม่ได้ไม่แน่ไม่นอนเปลี่ยนผันได้ง่ายลมจะผลัดเปลี่ยนรวดเร็วนั่นก็จะหมายความว่าชาวราศีเมษจะมีลักษณะเป็นคนทำอะไรรวดเร็วไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอนไม่ใคร่อยู่นิ่งๆคล่องแคล่วว่องไวไฟมันร้อนหนน อังคารหมายถึงขยันขันแข็งขยันหมั่นเพียรพลังงานสูงรุนแรงหักโค่นทุกสิ่งได้ง่ายว่องไวไม่แน่นอนบังคับไม่ได้ไหวพริบดีตัดสินใจรวดเร็วดีการเผชิญท้าทายการเผชิญภัยการดิ้นรนไม่อมแพ้เข้มแข็งการบุกบั่น เพื่อเอามาให้ได้การกระทำสิ่งใดๆด้วยความกระตือรือร้นกล้าหาญชาญชัยไม่กลัวใครทั้งสิ้นมีลักษณะบุกเบิกมีความเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อใครมีความเป็นอิสระสูงมีความทะเยอทะยานมีความเชื่อมั่นในตัวเองตัดสินใจเด็ดขาดฉับพลันมีลักษณะของการต่อสู้ชอบแข่งขันชอบเอาชนะในเชิงบู๊มากกว่าหุ่นโน้มน้าวชักนำเผชิญภัยชอบเสี่ยงภัยโลดโผนชอบลุยที่ที่สนุกการการไล่ล่าอดทน แต่ไม่อดกลั้น ตรากตรำบากบั่นมีความพยายามสูงไม่มีเล่ห์กลสุจริตใจเปิดกว้างตรงซื่อสัตย์โกรธง่ายหายเร็วขยันเป็นพักๆตัดสินใจฉับไวกล้ากล้าสร้างสรรค์ในการคิดริเริ่มศรัทธาริเริ่มสร้างสรรค์ใจนักเลงใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญรักความก้าวหน้าเชื่อมั่นในตัวเองมีแรงบันดาลใจฉลาดแหลมคมแต่ไม่ชอบคิดอะไรซับซ้อน ชาวราศีเมษมักมีลักษณะรูปร่างสันทัดผอมเพรียวลงหรือรูปร่างกระเดียดไปทางผอมแต่ก็ดูมีเนื้อธรรมะทแมงไม่ใคร่สูงใหญ่สีผิวมักเป็นอย่างคนกำแดดออกแดดจึงจะเหมาะกับชาวราศีเมษบุคลิกดูคล่องแคล่วว่องไวแววตาดูแจ่มใส มีประกายมีความพลังงานมีความกระตือรือร้นอยู่เสมอหน้ากระดูกในตาพองคมหน้าเสี้ยมลำคอยาวขนคิ้วหนาเข้มผิวคล้ำหรือเข้มไม่ค่อยมีเหงื่อเส้นผมมักจะหนาเข้มแต่ไม่กระด้างผิวพรรณดีเพราะร่างกายสูบฉีดดี อุปนิสัยใจคอก็จะดูร้อนๆหน่อยฉุนเฉียวง่ายหงุดหงิดง่ายคิดปุบก็จะชอบทำปับชอบเคลียร์ไม่ค่อยเก็บเรื่องไม่ค่อยเก็บปากเก็บคำใจก็ค่อนข้างใจเร็วด่วนๆไปหน่อยความเด็ดเดี่ยวอยากรู้อยากเห็นที่ตื่นตระหนกชอบแสวงหาชอบค้นคว้ารักการต่อสู้ชอบเอาชนะชอบลุยไม่ท้อถอยโดยง่ายกล้าได้กล้าเสียเชื่อมั่นในตนเองความทะยานอยากความปรารถนาแรงมีความฝันและทะเยอทะยานสูงมักมีความมุ่งหวังในชีวิต สถานที่ที่โล่งทุ่งนาชายป่าเนินเขาที่เปลี่ยวชนบทป่าละเมาะหลังคาบ้านห้องใต้ หลังคาประตูหน้าต่างทางทิศตะวันออกบ้านของคนลัคนาราศีเมษก็จะชอบโล่งๆอวัยวะส่วนศีรษะสมองเส้นประสาทผมส่วนใบหน้า โรคโรคที่เกี่ยวอวัยวะส่วนศีรษะโรคเกี่ยวกับสมองโลหิตโรคที่เกี่ยวกับประสาทปากคอหูลิ้น การรับรสการรับกลิ่น การได้ยินมีอาการไข้ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้สูงอาเจียนไมเกรนโรคลมชักไซนัสโรคนอนไม่หลับมักมีการคิดอยู่ตลอดเวลา ทิศตะวันออก คุณอยากรู้อนาคตไหมอยากเข้าใจโชคชะตาของตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า ถ้าใช่ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้เพราะเราจะพาคุณไปรู้จักศาสตร์แห่งการพยากรณ์โบราณไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีดูดวงดาวนับเลขมงคลและความลับของโชคชะตาที่หลายคนไม่เคยรู้